ทางเข้าเขื่อนวชิราลงกรณ์นะคะ มีป้ายที่ทำด้วยต้นไม้ ด้านหลังอาหารเรือนเขาแหลมอยู่ในเขื่อนวชิราลงกรณ์อาหารร้านนี้อร่อยได้มาตรฐาน สิ่งแรกที่เราสั่งนี่ก็คือปลาทับทิม ที่นี่จะมีปลาทับทิมแล้วก็มีปลาคังสองอย่างปลาทับทิมอันนี้ทอดสามรสเราให้เขาแยกน้ำทอดสามรสราดมาแยกมา ถ้าเราจะสั่งเป็นทอดกระเทียมพริกไทยหรือราดพริกก็ได้จานต่อไปอันนี้ก็คือ ยำสามกรอบ ก็รสชาติแซ่บแล้วก็ทอดมันปลากรายก็นุ่มนวลมีน้ำจิ้มจานนี้ก็รสเด็ดเป็นหน่อไม้แกงคั่วหน่อไม้ ปลาคังหน่อไม้เขาก็มีขายมีสินค้าชุมชนวางจำหน่ายอยู่ ทั่วทั่วไปเป็นวชิราลงกรณ์ ไหลลาว บริเวณนี้คือสันเขื่อนนะคะทางขึ้นสันเขื่อนซึ่งรถวิ่งขึ้นมา แล้วก็วิ่งได้ ไปตามสันเขื่อน ในฝั่งตรงข้ามของสันเขื่อน ซึ่งติดกับโรงไฟฟ้า วิวเขาเบื้องหน้าสูงสลับซับซ้อน เขาสูงใหญ่ ทุ่งทานตะวันซึ่งออกดอก จนใหญ่ คว่ำหน้าลง สันเขื่อนวชิราลงกรณ์แดมธารน้ำ สีเขียวมรกต ที่ไหล จากเขื่อน ลงสู่ลำคลอง ศูนย์รวมฤทัย สนามกอล์ฟสกายวอล์กนะคะ อุณหภูมิตอนนี้ สามสิบ องศาแต่ลมพัดเย็นสบาย ถอดรองเท้าก่อนเข้านะคะ เบื้องหน้าคือสกายวอล์กสกายวอล์กนะคะซึ่งเดินได้อย่างสบายใจ ถ้าเงยหน้ามองสกายอย่าก้มหน้าเชียวนะคะ และสไลเดอร์ที่อยู่ด้านข้าง สไลเดอร์ลงไปแล้ว ว้าวตรงนี้คือปากทางเข้าสู่เขื่อนวชิราลงกรณ์ เป็นสวนไม้ ที่ตัดเตี้ย